สกินแคร์ตัวหนึ่งที่ใครหลายคนมักจะมองข้ามไปและมองไม่เห็นถึงความสำคัญของมันนะครับผมนั่นก็คือครีมกันแดด ครีมกันแดดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับผมยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยยิ่งควรใช้ครีมกันแดดนะครับผมเพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยมันจะช่วยป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ยิ่งในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยค่า ยู วี Index ค่อนข้างสูง แดดค่อนข้างแรง ครีมกันแดดเนี่ยจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างจำเป็นมากนะครับผมครีมกันแดดเนี่ยไม่ได้ช่วยป้องกันแค่แดดอย่างเดียวนะครับผมจะป้องกันผลกระทบที่เกิดจากแดดด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีผิวไม่สม่ำเสมอ ความหมองคล้ำที่สำคัญก็คือช่วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัยได้ด้วย คลิปนี้บอลเลยอยากจะมาแนะนำครีมกันแดดที่ทั้งปกป้องรังสี ยู วี เอ ยู วี บี และ Long ยู วี เอ มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ค่า พี เอ สูงสุดถึง สี่ บวก และที่สำคัญคือมีค่า พี พี ดี สูงถึง สี่สิบหก ซึ่งกันแดดตัวนั้นที่บอลอยากจะมาแนะนำนั่นก็คือนี่เลยครับผม L'Oreal ยู วี Defender Invisible Resist Daily Sunscreen ครีมกันแดดแถบแดงจาก L'Oreal Paris ซึ่งครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยบอลเคยทำ review ไปแล้วนะครับผมว่าใช้แล้วเป็นยังไงดียังไง ซึ่งครีมกันแดดตัวนี้เป็นครีมกันแดดที่บอลใช้แล้วชอบมากนะครับผมเพราะว่ามันซึมสู่ผิวได้ไว แห้งไว ไม่เหนียวเหนอะหนะที่สำคัญก็คือกันน้ำกันเหงื่อกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี และ Long ยู วี เอ ซึ่งเป็นตัวการสาเหตุสำคัญของการทำให้สีผิวไม่สม่ำเสมอ สีผิวหมองคล้ำ และที่สำคัญก็คือช่วยต่อต้านริ้วรอยก่อนวัยได้ด้วย
ที่สำคัญคือช่วยป้องกันการเกิดฝ้ากระและจุดด่างดำสาเหตุหนึ่งของสีผิวไม่สม่ำเสมอ
ถ้าใครที่กำลังมองหาครีมกันแดดสักตัวหนึ่งที่ดีๆ แต่ราคาไม่แรงบอลแนะนำนี่เลยครับผม L'Oreal ยู วี Defender Invisible Resist Daily Sunscreen ครีมกันแดด L'Oreal แถบแดงในตำนาน
You wanna live and with it.